ตำรวจภูธรตราดจับไม้พยุง 70 ท่อน พร้อมรถยนต์ เรือประมงมูลค่านับล้าน คนร้ายลอยนวล ขณะคุณป้าขับรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถจักรยานรถไม่เสียหายแต่คุณป้าเจ็บ ด้านนายกอบต.ช้างทูลแก้ปัญหาช้างป่า พบ 7 หมู่บ้านใน 3 ตำบล ถูกช้างป่า 18 ตัวทำลายพืชผล ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039 512 344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
จับไม้พยูงแปรรูป 68 ท่อนมูลค่ากว่าล้านบาท พร้อมยึดรถยนต์เรือประมง หลังพบขนไม้ส่งออกนอกประเทศ พร้อมสั่งขยายผลดำเนินคดีผู้เกี่ยวข้องทุกคน เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2556 เวลาประมาณ 2:30 น.พันตำรวจเอกณัฐวัฒน์ทองใบ รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดตราด สั่งการให้พันตำรวจโทกิติสันชนะ รองผู้กำกับฝ่ายสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดตราดและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง นายสุเนศ ทักคีรี กำนันตำบลแหลมกลัดได้ร่วมกันทำการจับกุมไม้พยุงแปรรูปแบบเหลี่ยมจำนวน 14 เหลี่ยม ไม้พยุงแบบท่อนจำนวน 4 ท่อน รถกระบะยี่ห้อนิสสัน สีน้ำตาลหมายเลขทะเบียนบใบไม้คอควาย 4465 ตราด เรือประมงไม้ขนาดยาวประมาณ 12 เมตรสีเขียว พร้อมเครื่องยนต์หางยาวยี่ห้อฮอนด้าสีแดง รุ่น GX 390 จำนวน 2 เครื่อง ซึ่งสถานที่เกิดเหตุนั้นเกิดที่บริเวณริมหาดทรายสวนหมู่ 9 ตำบลแหลมกลัด อำเภอเมือง จังหวัดตราด โดยพันตำรวจโทอนุสรณ์ได้ทำการสืบสวนและรับแจ้งจากสายลับว่ามีกลุ่มพ่อค้าไม้พยูงลักลอบนำไม้ห่วงห้ามหรือไม้พยูงมาลงเรือบริเวณหาดทรายสวยตำบลแหลมกลัด อำเภอเมืองจังหวัดตราด เพื่อลักลอบนำส่งไปยังต่างประเทศเป็นจำนวนมากจึงได้รายงานให้กับผู้บังคับบัญชาทราบ ต่อมาในวันที่ 14 พฤษภาคม 2556 เวลาประมาณ 4 นาฬิกา ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดตรวจยึดกำลังดักซุ่มอยู่บริเวณใกล้ชายหาด ใกล้ที่เกิดเหตุได้มีรถยนต์กระบะ ยี่ห้อนิสสันสีน้ำตาล ได้ขับเข้ามาเรื่อยๆ ลงเนินเข้ามาจอดบริเวณใกล้หาดทราย ขณะเดียวกันได้มีเรือประมงขนาดเล็กยาวประมาณ 12 เมตร แล่นเข้ามาใกล้บริเวณที่เกิดเหตุ และได้สังเกตเห็นกลุ่มชายวัยรุ่นประมาณ 5-6 คน ลงมาช่วยกันแบกไม้พยุงในรถยนต์คันดังกล่าวลงไปใส่เรือ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดตรวจยึดจึงเข้าไปใช้ไฟฉายส่องสว่างไปยังกลุ่มชายดังกล่าวพร้อมกับแสดงตนรวมถึงตะโกนว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อทำการเข้าจับกุมทำให้กลุ่มชายดังกล่าวตกใจและใส่ความชำนาญในพื้นที่หลบหนีหายไปในความมืด พันตำรวจโทอนุสรณ์และเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสายตรวจยึดได้ทำการเข้าตรวจสอบรถยนต์คันดังกล่าว พบเอกสารรายการจดทะเบียนรถที่มีชื่อนารีรัตนมูลเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ และที่กระบะหลังของรถยนต์มีไม้พยุงขนาดต่างๆบรรทุกอยู่จำนวนมากจากการตรวจสอบไม้พยุงดังกล่าวไม่ปรากฏมีรอยตาประทับจากทางราชการแต่อย่างใด จึงได้ร่วมกันทำการตรวจยึดไม้พยุงดังกล่าว ก่อนจะนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย ทั้งนี้พันตำรวจเอกณัฐวัฒน์ทองใบได้ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมในเวลา 13 นาฬิกาในวันที่ 14 พฤษภาคม ที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดตราดที่ผ่านมาด้วย จักรยานยนต์ชนท้ายรถจักรยานขี่ออกกำลังกายเป็นเหตุให้คุณป้าได้รับบาดเจ็บ เมื่อช่วงค่ำของคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถจักรยานจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งรายในที่เกิดเหตุ จึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุพร้อมกับเจ้าหน้าที่เพื่อให้การช่วยเหลือในที่เกิดเหตุพบร่างผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงอายุประมาณ 55-60 ปีนอนอยู่ริมถนนมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกปวดที่หลังจึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลตราดทันทีสอบถามนายสุเทพแจ้งภัยอายุ 57 ปีคนขับรถจักรยานยนต์ที่ถูกชนบอกว่าตนเป็นคนกรุงเทพเป็นช่างตกแต่งภายในที่ได้เดินทางมาทำงานที่โรงพยาบาลกรุงเทพตราดและในตอนเย็นได้ขี่รถจักรยานเพื่อออกกำลังกายโดยรถจักรยานจะมีไฟกระพริบอยู่บริเวณใต้เบาะวันนี้ก็เหมือนเช่นทุกวันที่ออกมาขี่จักรยานส่วนสาเหตุน่าจะเกิดจากบริเวณถนนที่เกิดเหตุไม่มีเสาไฟฟ้าส่องสว่างคุณป้าคงมองไม่เห็นจึงขับรถจักรยานยนต์ชนท้ายที่ด้านท้ายของรถจักรยานโชคดีที่ตนตกเข้าไปในพงหญ้าบาดเจ็บเล็กน้อยขณะที่คุณป้าที่ชนแกกระเด็นตกไปที่พื้นถนน นายกอบต.ช้างทูลร่วมนักวิจัยช้างป่าหาวิธีป้องกันช้างทำลายพืชผลแต่ยังเหลวชาวบ้านเดือดร้อนเสียหายหนักแต่ได้เงินชดเชยน้อยระบุช้างป่าวนเวียน3ตำบล นายเกษมมั่นคง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลช้างทูน อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราดเปิดเผยว่า ความเสียหายของเกษตรกรชาวสวนของตำบลช้างทูน ที่ได้รับผลกระทบจากช้างป่าที่เข้ามากินพืชผลไม้ในระยะนี้ ซึ่งได้รับความเสียหายจำนวนมาก แต่กลับได้ค่าชดเชยความเสียหายน้อย เนื่องจากทางข้าราชการคิดความเสียหายเป็นไร่ไม่ได้คิดเป็นต้น ทำให้เกษตรกรเดือดร้อน ซึ่งหากสามารถจ่ายเงินชดเชยตามความเป็นจริงเกษตรกรก็รับได้ แม้จะต้องเสียหายไป ซึ่งปัญหานี้นายอำเภอบ่อไร่ได้เข้ามาสนับสนุนและจ่ายเงินชดเชยไปบ้างแล้ว นอกจากนี้ปัญหาที่สำคัญในขณะนี้คือพืชผลทางการเกษตรอยู่ระหว่างการออกดอกออกผล แต่กลับถูกช้างป่าทำลายโดยที่เรียกร้องอะไรไม่ได้
สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจ
เชิญเลยครับ
ดื่ม บนรถ
แต่ไม่ได้ขับ จับไม่ได้ ไปคันอื่น
ดื่มบนรถก็ผิดกฎหมายแล้วครับ
จับได้
เชิญครับ
จับจริงแค่ดื่มบนรถ
แมคโครสาขาตราดเปิดให้บริการ 15 พฤษภาคมนี้ แมคโครศูนย์จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคครบวงจร เพื่อผู้ประกอบการร้านอาหาร โรงแรม ร้านค้าปลีก สำนักงาน ครบครันด้วยสินค้าอาหารสด อาหารแห้ง เครื่องปรุง เครื่องเทศ อาหารแช่แข็ง ผักผลไม้ เบเกอรี่ เครื่องดื่ม ขนมขบเคี้ยว และอื่นๆ อีกมากมายกว่าหมื่นรายการ แมคโครสาขาตราด บนถนนสายตราดคลองใหญ่ สอบถามรายละเอียดและสมัครสมาชิกโทร 039-513-900 แมคโครสินค้าครบบริการดี ราคาถูก
วัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณที่ให้ผ่าน ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้ง
จังหวัดตราดร่วมสหพันธ์ครอบครัวเพื่อความสามัคคีและสันติภาพโลกประเทศไทย เปิดเวที ครอบครัวคือโรงเรียนแห่งความรักและสันติภาพเทิดพระเกียรติในหลวง นางสาวเบญจวรรณ อ่ำเปลือง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เปิดเวทีสัมมนา ครอบครัวคือโรงเรียนแห่งความรักและสันติภาพ ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตราด ได้ร่วมกับองค์กรบริหารส่วนจังหวัดตราด และสหพันธ์ครอบครัวเพื่อความสามัคคีและสันติภาพโลกประเทศไทยร่วมกันจัดขึ้น ณ ห้องประชุมโรงแรมเหลายาอินแลนด์รีสอร์ท อำเภอเมืองตราด โดยมีส่วนราชการ ภาคประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมในโครงการ นางอุดมพรโมเตกา หัวหน้าฝ่ายประสานงานภาคตะวันออกสหพันธ์ครอบครัวเพื่อความสามัคคีและสันติภาพโลกประเทศไทยกล่าวว่า การจัดเวทีในครั้งนี้เป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเป็นต้นแบบขององค์พระประมุขผู้ทรงสร้างสันติภาพ ความมั่นคงและความผาสุกให้กับประเทศไทย รวมทั้งเป็นการรณรงค์การสร้างครอบครัว และชุมชนแห่งความรัก ความซื่อสัตย์ระหว่างสามีภรรยา ความกตัญญูต่อบุพการี ทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้เกิดเครือข่ายของการป้องกันและแก้ไขปัญหาการใช้ความรุนแรง การล่วงละเมิดทางเพศ การตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ การทำแท้ง ปัญหายาเสพติด โรคเอดส์ รวมไปถึงโรคติดต่อทางเพศด้วย ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าการสร้างครอบครัวให้อบอุ่นนั้น เป็นปัจจัยสำคัญในการครองรักครองเรือน การใช้ชีวิตคู่ด้วยความเข้าใจให้เกียรติซึ่งกันและกัน ดังนั้นการทำให้ครอบครัว ซึ่งเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสังคม มีความอบอุ่นเข้มแข็งแล้ว นับเป็นการสร้างรั้วที่สำคัญในการป้องกันปัญหาสังคมที่มีประสิทธิผลที่สุดด้วย สคบ.ตราดเตือนผู้ประกอบการร้านทองติดป้ายแสดงราคาสินค้า หลังประชาชนนิยมซื้อทองมากขึ้น หลังราคาทองผันผวน นางสาวเบญจวรรณอ่านเปลือง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัดตราดกล่าวว่า เนื่องจากปัจจุบันราคาทองรูปพรรณมีราคาลดลงกว่าที่ผ่านมา และมีแนวโน้มราคาผันผวนทำให้ผู้บริโภคจำนวนไม่น้อยมีความต้องการซื้อทองคำทั้งทองคำแท่งและทองคำรูปพรรณมากขึ้น เพื่อเก็งกำไรและเก็บเป็นทรัพย์สิน ซึ่งอาจทำให้ผู้ประกอบการบางรายปฏิเสธการจำหน่ายทองคำให้กับผู้บริโภค หรือฉวยโอกาสเอาเปรียบผู้บริโภคในช่วงเวลาดังกล่าว อันเป็นการละเมิดสิทธิผู้บริโภค นอกจากนี้คณะกรรมการว่าด้วยฉลากได้ประกาศฉบับที่ 6 ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2544 เรื่องให้ทองคำรูปพรรณเป็นสินค้าควบคุมฉลาก และประกาศฉบับที่ 13 เมื่อปีพุทธศักราช 2546 เรื่องให้ทองคำรูปพรรณเป็นสินค้าควบคุมสลากฉบับที่ 2 โดยผู้ประกอบการต้องจัดทำสลากสินค้าให้ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งประกอบไปด้วย ชื่อประเภทหรือชนิดของสินค้า เช่น สร้อยคอ สร้อยข้อมือ แหวน ต่างหู นอกจากนี้ต้องระบุชื่อที่อยู่ของผู้ผลิต ที่อยู่ของผู้ขาย น้ำหนักทองรูปพรรณ โดยระบุหน่วยเป็นกรัม ปริมาณความบริสุทธิ์ของทองรูปพรรณและราคา ค่าแรง หรือค่ากำเหน็จ รวมไปถึงราคาทองในแต่ละวัน และราคารับซื้อคืนทองรูปพรรณตามที่สมาคมค้าทองคำได้ประกาศไว้ดังนั้นทางจังหวัดโดยคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัดตราด จึงขอให้ผู้ประกอบการร้านทองปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมาย หากฝ่าฝืนจะมีโทษจำคุก 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 50,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ทั้งนี้เพื่อให้ผู้บริโภคมีข้อมูลประกอบการตัดสินใจซื้อทองรูปพรรณ เทศบาลเมืองตราดเตรียมเปิดพิพิธภัณฑสถานเมืองตราดอย่างเป็นทางการในวันที่ 26 พฤษภาคมนี้ ที่ห้องประชุม 1 ชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองตราด นายชนินทร์สุทธิวรี นายกเทศมนตรีเมืองตราด เป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อม การเปิดพิพิธภัณฑสถานเมืองตราด พร้อมด้วยนางพัชรินทร์ สุขประมูล หัวหน้ากลุ่มทะเบียนคลัง พิพิธภัณฑ์และสารสนเทศกรมศิลปากร และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองตราด ตัวแทนจากกรมศิลปากรเข้าร่วมในการประชุม ด้านนายชนินทร์สุทธิวรีได้กล่าวถึงการเตรียมความพร้อมเปิดพิพิธภัณฑสถานเมืองตราดว่าได้มีการกำหนดพิธีเปิดในวันที่ 16 พฤษภาคม 2556 ในเวลา 8:30 น.เป็นต้นไป โดยมีนายสุระเตชะทัศน์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธีหลังจากนั้นจะมีพิธีลงนามส่งมอบพิพิธภัณฑสถานเมืองตราดระหว่างกรมศิลปากรกับเทศบาลเมืองตราดทั้งนี้ทางเทศบาลเมืองตราดจะเปิดให้เข้าชมพิพิธภัณฑสถานเมืองตราดได้ตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมเป็นต้นไป ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 039512291 ในวันและเวลาราชการ พยากรณ์อากาศประจำวัน ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ 30% ของพื้นที่ กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร และเนื่องจากระยะต่อไปนี้ ปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้นสำหรับไม้ผลที่อยู่ในระยะการเจริญเติบโตทางผล ชาวสวนควรเก็บกวาดผลที่เน่าเสียและร่วงหล่นไปกำจัด ไม่ควรกองไว้ในสวนเพราะจะเป็นแหล่งสะสมของโรคและศัตรูพืชได้ ขณะที่พื้นที่ของการเกษตรที่อยู่ในพื้นที่ลุ่ม เกษตรกรควรหาทางระบายน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูก เพื่อไม่ให้น้ำขังเมื่อมีฝนตกหนัก เพื่อเป็นการป้องกันโรคที่เกิดจากเชื้อราด้วย
บริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night